ได้
คือสวัสดีครับแฟนคลับ FC ฮะเราก็มาร้านลูกชิ้นทอด
ยายปวง
ของศิลปินเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม อันนี้ก็
สวัสดีครับ ผมมาช่วยขายครับ
ครับผม
ผมก็เป็นพ่อค้าครับ
ครับผม
เมียขายผัวช่วย
ตอนนี้ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับผมอันนี้ก็แฟนอาจารย์หวังฮะ
ค่ะค่ะ
ก็
ตอนนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อันนี้ก็คือพี่ป่วงของเรานะฮะคือศิลปินก็ไม่พอกินนะครับผมต้องใช้คำนี้มาลัยก็ไม่ค่อยได้เนาะแม่ป่วงนะ
จ้ะ
เออไม่ค่อยได้เราก็หันเหมาทำอาชีพเสริมนะ
ยาย
ฮะอาชีพเสริมไหม
เสริมจ้ะเสริม
เสริมนะแต่เขาก็
ป๋าต้องไปทางโน้น
ไม่มีสี
อีกหน่อยอีกหน่อยก็จะเป็นอาชีพประจำแล้ว
ไม่เพราะว่าแต่แม่ป่วงก็ได้เยอะนะมาลัยก็ได้นะ
วิ
ไม่ใช่ไม่ได้นะก็ได้นะ
ปะ พี่มด
ครับผม
ห่วงได้ตอนไหนยังไม่ได้สองสามไลฟ์แล้วตั้งแต่ที่ลงเทพก็ไม่ได้เลย
เหรอ เหรอ
ตั้งแต่ก่อนกลับบ้าน แล้วก็กรุงเทพเที่ยวสุดท้ายก็ไม่ได้ไปด้วย
เออ
ลา
เหรอ
ไม่ได้อะไรเลย
เออ เนาะ
ไม่เป็นไร มันก็มีได้มีไม่ได้แหละ
เออใช่
สัจธรรมชีวิต
เออใช่คนเราเนาะแต่เราอันนี้ได้แน่ๆ
อันนี้ได้เห็นเลย
อะไรแน่ๆมีแฟนคลับ
จ้ะ
ศิลปินเหมา
เราไม่ได้เงินเขาเฉยๆเราเอาของมาแลกเอาดีกว่า
ให้กิน ครับไอ้สตอนี่เท่าไหร่ฮะขายเท่าไหร่
สตอนี่ของน้องก้อยเอาให้พี่กินไหมล่ะ
อ๋อชอบอยู่ก็เม็ดสองเม็ดพอ
จ้ะ
ก็ป่วงก็ชอบนะสตอ
ชอบ
เออเพราะตอนนั้นก็ขายสตออยู่ไม่ใช่เหรอ
แต่ไม่ใช่สั่งให้นะปีที่แล้วสั่งให้พี่มดนะ
เออใช่ เออใช่ป่วงไงก็คนดีไงก็แฟนคลับ FC มองเห็นไม่ต้องกลัว
ชอบกินสตอแต่ไม่ชอบสตอ
เออ
ชอบกินสตอแต่ไม่ชอบตอแหล
แต่ไม่ชอบสตอแล้วก็ไม่ชอบคนสตอ
เออ
ใช่ไหมเพราะป่วงจะพูดตรงๆไงชอบก็ชอบบางครั้ง
ใช่ ตรงตรงมากก็ไม่ดีเป็นภัย
มันก็อยู่ลำบากไงใช่ไหมมันก็ต้องหลบเลี่ยงบ้างอะนะคนเราอะนะคือ
แต่ป่วงเลี่ยงไม่เป็นนะ
เออใช่
พูดเลย ปะทะกำแพงไปเลย
ป่วงเลี่ยงไม่เป็น ครับผมก็มันอย่าปะทะมากดีกว่าป่วงบางครั้งหลีกได้ก็หลีกดีกว่าจริงๆนะ
ก็ยังว่าอยู่
เออหลีกได้ก็หลีกไอ้ทางนี้มันโดนกับระเบิดแล้วก็อย่าไปเดินมันเดินที่ไม่วางระเบิดจะดีกว่า
จ้ะ
จริงไหมอันนี้แฟนคลับ FC ครับแม่ป่วงครับเหมาได้เลยครับแฟนคลับ FC ฮะ
เหมาได้เหมาจ้า
เหมาได้เหมาได้ครับผมนี่ทอดเองทำเองนะแม่ป่วงของเรานะทอดเองทำเองนี่อาจารย์ไพจิตรก็นี่ฮะเยอะไม่อันนี้เราลงทุนนะขออนุญาตสัมภาษณ์เราลงทุนเท่าไหร่ครับผมเนี้ย
อันนั้นครับ เช้านี้รวมทั้งหมดกับส้มตำอะไรนะรวมหมดติดกับ2,000 2,300
ครับ โอ้ มันไม่ใช่น้อยนะ
จ้ะ
แม่ป่วงนะแล้วก็กว่า
คือเราขายใหม่ไง
ไม่ คือกว่าเราจะไปซื้อของใช่ไหม
ใหม่น้ำมัน
กว่าจะซื้อของแล้วกว่าจะทอด
บ่แม่นใหม่น้ำมันเสริมเสียบี้ไหม
อันน ลูกชิ้นนี่เขามาอย่างนี้เองเลยเปล่าหรือไง
มันเราต้องมาเสียบมาลงซื้อไม้ซื้ออะไรอีก
อ๋อซื้อมาเป็นกิโล
ใช่
อ๋อมันเสียบด้วยอะไรด้วยมันก็โอ้โหใช้เวลานะอันเนี้ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทั่วไปของ
แม่นมันเปียกเนี่ย
ของร้านแม่ป่วงฮะมีมะนาว อันนี้ต่อเติมอีกหลายตังค์นี่เนี่ยเป็นรถพ่วงเนี่ย
ทั้งหมดนี้5,000 5,700
5,700
จ้ะ
แต่ถามว่าผิดกฎหมายไหม
มันก็ผิด
แต่เขาอนุโลมใช่ป่ะ
ใช่
เออเขาอนุผิดกฎหมายก็ผิด
พยายามไม่ให้ไปเจออุบัติเหตุเนี่ย
โอเคมันก็ เห็นพ่วงเขาเยอะไม่เป็นไรเออก็ นี่ครับรถพ่วงของเรา รถพ่วง ลูกชิ้น บรรยากาศ คือ ขายเสริมเนี่ยผมว่าดีนะ
แกงไปเจอ อันขายลูกชิ้นนั้น
ขายลูกชิ้นเนี่ย
ได้จะที
แม่ป่วงเขาก็
แกว่าอยู่ดอกแต่ถ้าแม่กับโทษถ้าแม่ไปหาหมอมันถึงมันบ่แม่น
ผมเคยไปที่ ไร่เขานาเขา
มันบ่ใช่เลย
ทำนาด้วยฮะแม่ป่วงเนี่ยเขาทำนาผมเคยไป
ข่อยเลยว่า กูขายลูกชิ้นแม่กูเพิ่นได้ป่วยเด้อแม่กูป่วยก่อนกูขายลูกชิ้นเลยว่าจังซี่
อืม ครับ คิดยังไงถึงมาขายลูกชิ้นครับผม
มันแบบมันไม่ได้ทำอะไรแหมพี่มด
เหรอแต่เริ่มแรกก็ผมเห็นนะที่ผมมาอยู่นะกาแฟก่อน
ถ้า
ขายกาแฟมาม่าหลังเวที
ใช่
ถูกต้องไหม
ใช่
เออหลัง
บุตรลาพาณิชย์
เออใช่ขายกาแฟเสร็จปุ๊บกาแฟสงสัยจะไม่รุ่งแล้วไปมั่งไม่ได้ไปมั่งอ่ะ
มันไม่มีงานเจ้าภาพมันไม่มีงานสว่าง
อ่า
ถ้างานเลิกเที่ยงคืนตีหนึ่งมันก็เด็กมันก็กินช่วงนั้นแล้วเราก็จะขายจนนั้นแต่ทีนี้มันเลิกพอดีเราก็ขายไม่ได้
ใช่ มันเที่ยงคืนก็เรียบร้อยแล้ว
ใช่
เออใช่
นี่ถ้างานสว่างเราขายได้เหมือนที่เราผ่านๆมา
ที่เกี่ยวกับได้งานสว่าง
จ้ะ
อันนี้ก็ผมว่ากำไรก็ไม่เท่าไหร่นะเนี่ยดูแล้วอะเพราะว่ากว่าจะลงทุนไปซื้อ ทำทอด
อืม
แต่ก็ ขอให้รวยๆแล้วกันแม่ป่วง
สาธุ
เออขอให้รวยขอประสบผลสำเร็จในการขาย ทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันต้องใช้แรงงานต้องใช้อะไรทุกๆอย่างอะ
จ้ะ
การขายของมันไม่ใช่สบายนะ ผมเคยขายนะ ผมเคย
พ่อ
ผมพูดเลย
ว่าแม่เอาแม่เอา
ผมเคยเป็นพ่อค้าทุเรียนมาก่อนนะ
จ้า
จากจันทร์ผมรับมาขายที่พัทยากำไรก็ไม่เท่าไหร่แต่ลำบากมากกว่าจะไปรับมาได้
เปิดฟ้าก่อนค่ะเปิดฟ้าตัวนั้นก่อน พอไหมไม่พอเอาอีกอ่ะ
นี่ครับแม่ป่วงก็ขอให้แฟนคลับ FC สนับสนุนแม่ป่วงฮะคนดีของสาวน้อยนะฮะ ที่มีความอุตสาหะวิริยะทำทุกอย่างนะแต่ก็ยัง
ยังเป็นหนี้เขาอยู่
เป็นหนี้เขาอยู่นะเออแม่ป่วงก็สู้ๆนะแต่ขอโทษนะขออนุญาต องค์นี้ก็นี่ครับ
อยากจะปล่อยแล้ว
ก็คุยราคากันแล้วไง เขาเรียกพระอะไรคะ
กิ่งไอ้กิ่งสุทัศน์
กิ่งวัดสุทัศน์
จ้ะ
เออเนี่ยสวยครับผม โอเคสวย ปล่อยเท่าไหร่ครับ จะปล่อยเท่าไหร่ฮะแม่ป่วงเอาตรงๆอ่ะ
ฮัลโหล ยุโดม
โอเค
ยุโดม
ไปครับ FC ครับบรรยากาศฮะ
อันมาซ้อมแม่นอันแม่มาซ้อมมันได้ซ้อมก็สิไล่มันอื่นมันได้เด็กมาซ้อม
ทุกคนต้องสู้อะชีวิตครับผม
โยคีเข้ามาได้บ่
ป๋ามดยังต้องสู้เลย ป๋ามดก็ยังสู้เลยอายุมากแล้วด้วยแล้วก็ เราก็มาสู้ ทำเพื่อเราก็ยังเป็นหนี้แบงก์อยู่แล้วก็ มาแต่ป๋ามดมาอยู่นี่ก็ สบายใจอย่างเดียว อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากมาย เตรียมตัวซ้อมครับผมบรรยากาศ อาจารย์นักดนตรี ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผม
เพราะว่าธรรมดาคนจะถามอยู่แค่อยู่เฉยๆนี่จะให้มาสมัครเองเลย ก็สิบ่ค่อยกล้าเด้ ถ้าเกิดว่าบ่เคยเฮ็ดงานอยู่ณจุดจุดหนึ่งมาแล้ว
อืม สามสองเลย
นะครับ แต่ว่าน้องก็ถือว่า
อันนี้สัมภาษณ์บ่นี่อันนี้น้องยังนี่
เอ อเนี่ย เออ
อันนี้น้องยังนี่
ว่า ไงน้องเป็นไงบ้าง
อันนั้นน้องยังเกาะ
อันนี้น้องแมงปอ
น้องใบปอ
อันนี้น้องแมงกอกจ้ะ
เอ้ยน้อง
บ่แม่นบ่แม่นอันนี้น้องแมงภู
โอ้
แมงผู
อะไรแมงผุ
เอาแมงภูตัวดำๆบินดังบึงบึงบึงน่ะ
ตอดปวดปวด
เออตอดปวดๆน่ะ
เนี่ย เนี่ย
อย่าไปตามถ่ายหน้าน้องเขา
วันแรกนะจะเพื่อวันปันวันแรกที่เจอนะ จำได้เลยที่มาร้องเพลงป๋ามดมาใส่กางเกงตัวนี้ หน้าเวทีมาวันแรกด้วย
วันแรกที่ป๋าโมมาเหรอ
วันแรกใช่ไหมไปเจอน้องวันปันนะ น้องวันปันก็เดี๋ยวนี้สวยขึ้นมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่คือออร่าจับไงเสริมเติมแต่งได้สุดยอดมันต้องอย่างเงี้ย
เหรอ
โอเคนะน้องวันปันนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะน้องวันปัน ต่อครับผม
คนหลายๆอย่ามาเอิ้นเพราะอย่าพาหมู่เอิ้นเด็ดขาดเดี๋ยวเขาพาเอิ้นพากันเอิ้นเบิดวงมันสิลำบากกูอยู่เดี๋ยวก็สิผู้นั้นกับพ่อเข็ม แต่ว่าเอิ้นป้าป๋าได้อยู่เอิ้นคือหมู่มันป้าป๋า
อ้ายอ้ายครับ อันอยู่ในนี่พี่น้องเพิ่นสอบถามอยากรู้ว่าเฟซน้องชื่อเฟซหยังครับอ้ายสอบถาม
เฟซ
อ๋อ
ก็เขามาถามในเฟซเข็มกมลชัยเลยครับทักเข้าไป
เนี่ย
ผ่านคือต้องผ่านพี่เข็มก่อนว่างั้น
ซื้อเฟซ ซื้อเฟซซื้อแมงปอเลยค่ะแล้วก็มีไหมยมุกข้างหลังค่ะ
นี่ครับ
ครับ
น้องแมงปอนะครับ
แมงปอ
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 ชื่อเฟซแมงปอค่ะ
แมงปอ
ไอ้ตรงที่เป็นไมยมุกนั่นคือชื่อมันยาวก็เลยใส่ไมยมุก
อันบ่แม่นค่ะ
บ่แม่นบ่แม่น
มันวัยรุ่นสไตล์ <laughs>
มันแม่นตัดมันนามสกุลอ๋อ
แล้วดูในสายตาพระเอกเข็มครับขออนุญาตนะฮะเป็นไงน้องใบปอน้องแมงปอเป็นไงฮะแมงปอ
ใส่ไมยมุก ครับผม น้องแมงปอ น้องน่ารักนะแต่ว่ายังไม่ได้ฟังเสียงน้องเลย
น่ารัก แต่ผมเคยฟัง
เอ้า
ยังไม่ได้ฟังเสียงน้องแต่บอสโจอาจจะได้ฟังแล้วแหละ
เสียงเขา อ่ะ เอาสักนิดแล้วกันกล้องหลายกล้องน้องเอาหน่อยสดๆเลยได้ฟังเลย
โอ้หลายกล่อง
หลายกล่องเลยล่ะ
เอาเลยอ่ะเอาสดๆเอาสด
ไม่เป็นไรคือเรามาอยู่จุดนี้
เอาสักนิดสิครับสดๆสักนิด
ๆครับ
โอ้นวลละออ
ว่าเพิ่นน่ะแม่นเจ้า
เอาบ่
<chuckles> อ่ะ
เอา
โอ้อยู่ดูนี่พี่น้องเบิ่งทั่วโลกเด้ออันนี้ไลฟ์สด
แมงปอจ๋า
ค่ะ
อันนี้ไลฟ์สดนี่ไลฟ์สด
เอามื้อนี้สิร้องเพลงสาวน้ำพองร้องให้ฟังนะคะ
อ่า
อันนิดนึงนิดนึงสักท่อนหนึ่ง
นิดนึง แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆสำเนียงเหรอคะ
โอ้นิดโพดไอ้
เอาพี่บอกหนูนิดๆเนาะ
เอาท่อนหนึ่งเอาท่อนหนึ่ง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 
ถอนหนึ่งนะคะ
ตรงไหนเข็ม
บอกอะไรอย่าพาหนูติดตลก
ยายเวอร์บ่ได้อยู่ดอกจัง
<chuckles>
อ่า
เอาล่ะได้ยินแก้วเสียงละซ้ำนี่ล่ะ
อ่ะ อ่ะ
เอาสักเนี่ยพระเอกขอ
เอาสำเนียงอีหลีบ่
เอาซ้ำนี่
อนุญาตสักท่อนดีกว่า
พันหนึ่ง
เอาสักท่อนเอาท่อนหนึ่งเอาท่อนหนึ่ง
เอาท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้าเหมือนแขกตากลมผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวๆความสูงความยาว180พอดี
สุดยอด
หุ่นบางร่างเพียวร่องช่องใส่สร้อยทอง10 บาทพอดี ดูยังไงเขาก็มีราศี25พอดีอายุพอประมาณ
สวดพี่น้องสวดพี่น้องตบมือพี่น้องเบิ่งอยู่
โอเคสุดยอด สุดยอดครับครับ
ตบมือ
เสียงดีครับแฟนคลับ FC ครับคลิปนี้
บางละป๋ามดจะไปไหนยังสัมภาษณ์ไม่เสร็จ
ไม่ผมขออนุญาตจบคลิปแป๊บนึงครับผม
ไม่สัมภาษณ์ให้เสร็จก่อนค่อยไป
ครับโอเคได้มัน
รวมตัวมาแล้วเนี่ย
โอเคได้พี่เข็ม
เพิ่งไปป๋านี่
<chuckles> พี่เข็มก็
ไม่ได้นะมันยังไม่จบรายการ
พอเราครบ10 นาทีแล้วเราก็เลยสิไป
<chuckles> สิไม่จะไปก่อนไง <laughs> ได้ครับได้ครับโอเค
ไม่ได้ 10ก็ไม่ได้ต้องอยู่ให้จบรายการอันนี้รายการมันเป็นรายการเรียกเรียกตี้นะครับ
ครับผม ได้ครับผมครับ
โอ้เรียกเรียกตี้
ครับผม
เรียก
ตัวเป็นยังไงสระอีคือกันด้วย
เรียกเรียกตี้
<chuckles>
อ่ะวันนี้ก็
ครับผม
รายการเราก็ขอขอบคุณน้องใบปอนะครับผม
ครับผม
ก็ ลายืนจังหน่อยนี่แหละ นะครับก็เป็นน้องเป็นคนน่ารักนะครับถ้าใส่สุดลำเพิ่น กกขาขาวเข้าไปเนี่ยก็จะแบบ นะครับ
<chuckles>
กูขาเขาเข้าไป
ตั้งแต่หัวจะหลุด
<chuckles>
โอเคหยอกน้องหยอกนงนะครับ
โอเค
กะ วันนี้ก็เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวมวนเบิ่งให้มัน เพื่อความบันเทิงนะพี่น้องเบิ่งเพื่อความม่วนความฮาอันได้เว้าหยอกน้องไปล่วงเกินน้องไปกะพี่น้องกะอย่าใส่ใจเด้อให้แต่บักหลาดี
<chuckles>
ว่ากันคลิปหน้าครับทุกช่องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับติดตามป๋ามดด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณมากคร
สวัสดีครับผมนะครับ ขอบัคุณน้อง
บ น้อง
แมงปอนะครับน้องแมงปอหรือว่าแมง
น้องแมงปอ แมงปอแล้วก็
หลาน
นางงำ
เป็นหลานมันบ่หลาน
ขอบคุณพี่เข็มด้วยนะครับสวัสดีครับ
หลานของอาจารย์